สวัสดีครับวันนี้มาดูกีตาร์ ผมทำเองนะครับ ตัวนี้สูง SG นะครับ ไม้ไทยๆนะครับ ดูกันนะครับ อันนี้ที่เป็นดอกบัวนะครับ เป็นมุกทั้งนั้นนะครับ เป็นมุกเป็นหอยเปลือกหอยนะครับ ผมตัดออก เป็นรูปดอกบัวนะครับ แล้วก็มาฝังเอาไว้นะครับ nut ก็ทองเหลืองนะครับ แล้วก็ไม้ fingerboard นะครับ ไม้ตะแบกนะไม้ไทยนะครับ ลายเสือนะครับ อันนี้ที่ขาวๆนะครับ inlay นะครับก็เป็นมุกนะครับ เป็นหอยมุก ที่ขาวๆนี่ก็ เป็นหอยนะครับหอยหมดนะครับ body ทำจากไม้จามจุรีนะครับ อันนี้ที่เป็นดอกไม้นะเป็นหอยทั้งหมดนะครับ เป็นไม้จามจุรีนะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังครับ นี่ข้างหลังนะครับ เป็นไม้ชิ้นเดียวครับไม่ต่อนะครับนี่เป็นชิ้นเดียวนะครับ มาต่อที่ตรงนี้นิดนึงครับ ก็ต่อนิดนึงครับตรงนี้นะ เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นชิ้นเดียวหมดนะครับ ถ้าใครอยากฟังเสียงก็เข้าไปดูได้นะครับ ในคลิปที่ผมลงเอาไว้นะครับ ทรง SG นะครับ น้ำหนักเบานะครับ ตัวนี้เล่นแล้วหัวไม่ทิ่มนะครับส่วนมาก SG จะเล่นแล้วสะพายหัวทิ่มนะครับตัวนี้ไม่นะครับ น้ำหนัก balance นะครับ ตัวนี้สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ตัวนี้ผม งานก็ เนียบระดับหนึ่งครับ ถามว่าจะสู้ของงานบริษัทได้ไหมเครื่องมือผมก็ยังไม่พร้อมนะมันได้เท่าที่ได้นะครับ ใครก็สนใจก็ทักมาตัวนี้นะครับ ราคาหมื่นต้นๆนะครับ ไม่แพงนะ งานเมคนะ โอเคครับ สวัสดีครับ